สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง KingKong สล็อตเหมือนเดิมนะกับผมไอ้งันนักปั่นนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกมโรม่ากับทุน100 บาทนะครับจะไปถึงไหนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหน้าที่เป็นเกมฮิตนะฮะที่คนส่วนใหญ่ชอบเล่นกันนะฮะใครที่อยากจะลองเล่นนะฮะเว็บทางเข้าเล่นอยู่ทางด้านใต้ description แล้วนะฮะ ด้านใต้คลิปนะก็ เข้าไปอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง KingKong สล็อตนะเพื่อรับสิทธิพิเศษหรือโปรดีๆอีกมากมายนะครับ ก็ เกมนี้ก็อีกเป็นเกมที่ผมชอบเล่นด้วยนะเล่นบ่อยนะฮะ ก็มีได้มีเสียปะปนกันไปนะพูดกันตรงๆ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ได้นะฮะเพราะว่าเว็บนี้มันจะเป็นเว็บตรงนะฮะไม่ใช่เว็บเอเย่นนะเว็บตรงจะถูกง่ายกว่าเว็บเอเย่นนะฮะ ก็อยากให้มาลองดูกันนะครับ คือข้อดีของเว็บตรงคือมันจะแตกง่ายกว่าฮะและที่สำคัญเลยนะฮะสำคัญสุดๆเลยคือเว็บเนี้ย ถอนได้จริงฮะ บางเว็บถอนไม่ได้จริงนะฮะอันนี้ถอนได้จริงครับผม ซึ่งผมก็ถอนมาหลายครั้งแล้วนะ <laughs> โอเค ไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้นะฮะ ถึงไหนยังไงไม่รู้นะ เราก็ต้องไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยาวๆยาวๆมับเขาให้ มับอีกที เรามีกลุ่มพูดคุยนะฮะอยู่ทางลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยนะครับผม นะก็ไว้มาพูดคุยกันได้นะฮะไม่ว่าจะ เข้ามา สอบถามนะว่าจะไลฟ์เมื่อไหร่ไลฟ์แจกเครดิตฟรีเมื่อไหร่นะเวลาเราไลฟ์แจกเครดิตฟรีเราจะแจ้งกันในกลุ่มนะฮะก็เข้ามาในกลุ่มกันเยอะๆนะฮะหรือว่าจะ เข้ามาแบบว่า อยากจะเห็นเราเล่นเกมนู้นเกมนี้นะฮะเราก็มาบอกกันนะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแล้วมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเจ็ดเคมาอีก144แล้ว เอาวะ นะฮะก็ เข้ามาบอกกันได้นะฮะแล้วก็เรามีแฟนเพจนะไว้ ร่วมกิจกรรมเนาะเวลาเรามีแจกเครดิตฟรีนะเราจะให้ร่วมกิจกรรมผ่านทางแฟนเพจนะก็เข้าไปกดfollow กลุ่มแฟนเพจไปด้วยนะครับผม นะ เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะฮะเดี๋ยวไว้เรามีไลฟ์แจกเครดิตฟรีนะเราก็จะแจ้งบอกกันนะฮะผ่านกลุ่มพูดคุยนะครับผมก็เข้ามากันเยอะๆนะฮะ ส่วนใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราก็จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ จะพยายาม หาเครดิตฟรีมาไลฟ์กันบ่อยๆนะครับผม ไลฟ์นี่หมายถึงมาไลฟ์แจกนะ เมื่อกี้ช่วงนี้ผมพูดแบบมึนๆงงๆหน่อยนะครับวันนี้ผมไม่ค่อยสบายนะโอ้ยเมื่อกี้ลมหมด วันนี้ผมไม่ค่อยสบายนะฮะ ช่วงนี้ก็จะแบบ นะ งงๆหน่อย มันมึนๆปวดหัวนะฮะนิดนึงนะฮะ นี่ก็ ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ จะเป็นยังไงไม่รู้นะ ไปถึงไหนถึงนั่นนะฮะยาวๆไปครับผม ตอนที่อัดอยู่นี่ก็ช่วงตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะฮะก็อย่าลืมหาข้าวหาปลากินกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ไปไหนมาไหนนะก็อย่าลืมใส่แมสกันทุกคนด้วยนะฮะ ระวังเรื่องโควิดกันด้วยนะจ๊ะ โอเคยาวๆไปยาวๆไป เย้ เอาว่ะ มาแบบเรื่อยๆหน่อยเรื่อยๆหน่อย แม่เห็นโบนัสมัน แวบไปแวบมาหลายทีนะ ไม่โดนซะหน่อยเหรอ ขอให้เข้าไปฟันสิงโตหน่อยได้ไหม งัดเอ้ย ยาวๆไป แม่เสียดายนะถ้าโล่เข้ามาแถวแรกเลยนะ ยิ้มเลย ดูเด็กมันนิ่งดูมันดูดดี นะฮะ แบบนี้ก็เป็นเว็บตรงนะฮะก็จะแตกง่ายกว่าเว็บเอเย่นนะฮะแต่ว่า คนจะเสียก็เสียเหมือนกันนะ <laughs> อย่างเช่นตอนนี้ผมเนี่ยโดนดูดอยู่นะฮะ แต่อย่างที่บอกฮะ เว็บเอเย่นจะแตกง่ายกว่าเอ้ยเว็บตรงจะแตกง่ายกว่าเว็บเอเย่นนะ อ๋อสับสนเบอร์หมดละ หมับองุ่นนะ แต่กันมาต่อหรือเปล่าแต่กันโอเค มีอีกไหมมีอีกไหม เออเข้า free spin แล้วนะฮะ4 free spin นะ โอเคได้4 free spin นะนึกว่าจะได้5นะแหม ยาวๆไป ว้าว มาอีกมาอีก องุ่น ต่อไปอะไรแจกกันได้ไหมแจกกัน มีอะไรอีกไหม แม่ ลงมาอยู่ได้นะเสียดายเสียดาย โลมานะฮะ คืนทุนนะกลับมาที่100เหมือนเดิม <laughs> โอ้โห ยาวๆไป ยิ้มยิ้มไปเอ้ยได้แจกกันอีกนะฮะ มีอีกไหม ไปเรื่อยๆมาหน่อยลุกเอาหน่อย เสียดายมงกุฎนะ เฮ้ยทำไมนิ่งอ่ะ โอเคยังเข้าเลยนะ สบายสบายไป เอ้ยอย่านิ่งนานงี้ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ผมเอาให้มันหมดเลยนะถ้ามันจะหมดก็ให้มันหมดเลยนะโอเค กดไปได้นะบาท50ผมก็เล่น เอาวะ ยาวๆไป ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะฮะ เกลี้ยงโอเคก็วันนี้ก็หมดให้เห็นกันเลยนะฮะ ขอตัวลากันไปก่อนนะจ้าเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายปูนปูนแวบ เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนไปแล้ว บ๊าย แวบ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?